สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นเวทเทรนนิ่งสำหรับคนที่มีลูกดัมเบลลูกเล็กๆ อันนี้นะครับ อยู่ที่บ้านแค่คู่เดียวและน้ำหนักมันก็เบาไปแล้วสำหรับบางคนนะครับ จะเล่นแบบไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้แหละครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นจำนวนครั้งแบบ Infinity คือเล่นแบบ เล่นไปให้หมดเลย เล่นไปในเซตเดียวแล้วแบบเล่นจนแทบจะยกไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เอาท่า lateral raise นะครับ ได้ไหล่ด้านข้าง มาดูกัน นี่นะฮะ แล้วไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เลย ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะแบบยกไม่ขึ้นเลยจำนวนครั้งไม่ต้องนับเลย ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยเริ่มมาแล้ว ความตึงเริ่มมาแล้วเนี่ยยังยกอยู่นะฮะ ไปเรื่อยๆเลย ไม่ได้ acting เลยนะ ของจริงนะ ตอนนี้ คือเริ่มยกไม่ขึ้นก็ยังไปต่อจนกว่ามันจะแบบนี่นี่เริ่มแล้ว สังเกตความตึงของกล้ามเนื้อไหล่ด้านข้างนี่นี่เริ่มแล้ว เนี่ย สังเกตความตึงเริ่มไม่ขึ้นละ ก็ยังยกอยู่ นี่เลย นี่แหละครับจำนวนครั้งแบบเรียกว่า infinity เลยก็คือไม่ต้องนับเล่นจนกว่ากล้ามเนื้อมันจะล้าสุดๆเลยครับในเซตนั้นเซตเดียวคือจบเลย อันนี้สำหรับในกรณีคนที่มีลูกดัมเบลเบาๆอยู่ที่บ้าน แล้วก็มันเบาเกินไปสำหรับตัวเองแล้วนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปเล่นกันดูนะครับ บ๊ายบาย